ศูนย์ดำรงธรรมจังหวัดอุดรธานีเป็นหน่วยงานหลักที่มุ่งมั่นในการอำนวยความเป็นธรรมให้แก่ประชาชนอย่างแท้จริง
จังหวัดอุดรธานีลงพื้นที่แก้ไขปัญหาเชิงรุกแบบบูรณาการ ซึ่งนายเจษฎา ปานะถึก ผู้อำนวยการกลุ่มงานศูนย์ดำรงธรรมจังหวัดอุดรธานี พร้อมด้วยสำนักงานพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์จังหวัดอุดรธานี อำเภอกุมภวาปี ผู้นำชุมชน สมาชิกองค์การบริหารส่วนตำบล อาสาสมัครสาธารณสุข โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบล ในเขตพื้นที่ลงพื้นที่ช่วยเหลือนางมะลิ ชานเชลเลอร์ เนื่องจากมีฐานะยากจน และสมาชิกในครอบครัวพิการประกอบอาชีพเก็บหอยขายเลี้ยงชีพ ไม่เพียงพอต่อการครองชีพ และไม่มีที่พักอาศัยเพราะโดนยึดบ้านพร้อมที่ดิน
ครอบครัวได้มีบ่ที่ว่ามีหาคนแม่นบ่
จ้ะแม่น
ที่ว่ามีหลานผู้หนึ่งแม่นบ่มีลูกผู้หนึ่ง
จ้ะหลานไปโรงเรียน
หลานอายุเท่าไหร่
9 ขวบจ้ะ
ผู้ชายแม่หญิง
ผู้ชายจ้ะ
เออพอดีแหละผมเตรียม พวกชุดพวกหยัง ไว้เรามีเห็นว่ามีลูกแม่นบ่ลูกอายุเท่าไหร่
ลูกอายุ บ่แม่น30กว่าแล้วติหน่อยเนาะ
อ๋อ30กว่าเฮ็ดงานหยังครับลูกเฮ็ดงานหยังครับ
บ่ได้เฮ็ดงานหยังเลยจ้ะสติแกบ่ค่อยดีปานใด
อยู่บ้านบ่ครับ
จ้ะ ตอนนี้ก็สงสัยสิไปรับลูกอยู่โรงเรียน
มีหลาน
จ้ะ
เห็นว่ามีผู้พิการอีกสองคนแม่นบ่
จ้ะอันคนหนึ่งผ่าสมองอีกคนหนึ่งก็กระดูกข้อเท้าโทษนะคะข้อเท้านี่ร้าวตกหลังคา
ตอนนี้
มัน
มีอาชีพมีรายได้จากหยังเนี่ย
จากหาหอยจ้ะไต่หอยเชอรี่ขายส่ง
มันมีหลายปานนั้นติ
เขาเจ้า มันก็มื้อได้มื้อบ่นั่นล่ะจ้ะ
มีพอให้ขายปานนั้นติ ได้เท่าใดมีรายได้เท่าใด
ก็มื้อละ100กว่าบาทแหน่200แหน่จั่งซี้นะมันบ่แน่นอนน่ะ
โดยปัจจุบันมีผู้เมตตาให้ที่พักพิงชั่วคราว และให้สร้างที่พักอาศัย การก่อสร้างได้รับความร่วมมือจากหลายภาคส่วนในพื้นที่ เช่น สนับสนุนหิน ปูน ทราย ไม้ ตลอดจนแรงงาน เป็นต้น ซึ่งยังต้องการอิฐบล็อคอยู่จำนวนหนึ่ง
การก่อสร้างนี่ช่วยกันเฮ็ดแม่นบ่
จ้ะแม่น
ครับครับ ก็ไทบ้านแหน่ลูกหลานแหน่ก็เอิ้นมาจั่งซี้ล่ะมาเฮ็ดช่วยกัน
ที่เขาได้เขาอยู่ยามใดล่ะ
มันก็ยังบ่ทันแล้วดอกครับนี่ล่ะเททั้งล่างนี่ก็
อ๋อ
ครับ
ก่อสร้างอยู่เนาะช่วยกันเฮ็ด
อันนั้นก็ได้รับความอนุเคราะห์จากท่านรอง นายกครับใต้
ค่ะที่เพื่อนมามอบให้แต่ว่าช่วงนี้ยังไม่ได้
มีความช่วยเหลืออะไรยังไงบ้าง
คุณแม่คะอันนี้ก็คือเป็นแบบขอรับเงินสงเคราะห์ผู้ประสบปัญหาทางสังคมอันนี้เราก็จะนำเข้าที่ประชุมและให้คณะอนุกรรมการอนุมัติ แล้วพออนุมัติแล้วถึงจะมีเงินโอนเข้าบัญชีแล้วถ้า แบบว่าเขาโอนเข้าบัญชีเขาจะส่งข้อความมาบอกทางเบอร์นี้ โอเคเนาะ
กรณีการให้ความช่วยเหลือกับนางมะลินะครับนางมะลิจานเชลเลอร์ ลูกบ้านหมู่15บ้านดอนแก้วเนี่ยนะครับ เริ่มจากได้รับปัญหากับปัญหากรณีถูก ยึดบ้านไร้ที่อยู่ ทางหมู่บ้านชุมชน นะครับโดยจะเป็น ท่านนายกองค์การบริหารส่วนตำบลนะครับ เจ้าหน้าที่ในส่วนต่างๆรวมทั้งฝ่ายสภาฝ่ายผู้นำชุมชนหมู่บ้านโดยผู้ใหญ่บ้านอสมนะครับ ลงมาดูแลแล้วก็ให้ความช่วยเหลือเบื้องต้น โดยการขอรับบริจาคสิ่งของมาช่วยเหลือนะครับ ช่วยเหลือกันในชุมชนนะครับขอรับบริจาคทางวัด เรามีวัดตั้ง2วัด3วัดด้วยซ้ำที่ให้มานะครับทั้งวัดทั้งบ้านท่านนายก ให้สิ่งของมาวัดหมู่บ้านอีกนะครับ รวมทั้งคณะผู้บริหารท้องถิ่น แต่ละท่านก็ลงมาให้ความช่วยเหลือดูแลร่วมกันนะครับ นี่คือการช่วยเหลือเบื้องต้น ครับเบื้องต้น แต่ก็ยังมีส่วนขาดอยู่ ยังไม่แล้วเสร็จและยังต้องรอ ต้องดำเนินการไปเรื่อยๆนะครับ พอให้สามารถอยู่ได้ที่อยู่อาศัยได้นะครับ อาจจะไม่มั่นคงถาวรหรือ สวยงาม แต่ว่าขอให้เป็นที่อยู่อาศัยที่พอจะช่วยได้ ในกรณีช่วยเหลือเบื้องต้นไปก่อนนะครับ
ที่จะพอจะอยู่ได้
ก็น่าจะเป็นอาทิตย์หน้า
อาทิตย์หน้าเนาะ
อีกสักสัปดาห์พอเขาอยู่ได้
ครับครับครับ
ผนังตอนนี้คาดว่าจะใช้สังกะสีเก่าซึ่งเรามีอยู่และไม้ระแนงอะไรพวกนี้
อ๋อ
โดยอาจจะไม่มียังไม่มีอะไรกั้นห้องที่มาตรฐาน มั่นคงเท่านั้น
คือดูผู้บริจาคก่อนทีนี้ผมกำลังจะขอบริจาคอิฐอยู่
นะครับ
อิฐก้อนเนี่ยสัก200 ก้อนแต่ถ้ามีผู้บริจาคก็จะทำเป็นก่ออิฐ
ก็บล็อกรอบ
ก่อบล็อกรอบให้
รอบรอบรอบ
ผมว่า
ก่อบล็อกรอบ
ครับ
การเป็นอิฐบล็อกก็น่าจะดีกว่า
ถ้า
ครับ
มีความมั่นคง
ครับ
อาจจะดี
หน่อยเนาะ
มั่นคงกว่าครับ
ก็ยังไม่มีตอนนี้ครับ
ยังไม่มีกำลังหาอยู่
ก็รอครับ
ผมกำลังหาอยู่
ก็รอ
หาแนวทางช่วยกัน
ทั้งนี้ ศูนย์ดำรงธรรมจังหวัดอุดรธานีได้มอบเงินสดพร้อมเครื่องอุปโภคบริโภค และสำนักงานพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์จังหวัดอุดรธานี มอบถุงยังชีพพร้อมเงินสงเคราะห์และบัตรผู้พิการ หน่วยงานในพื้นที่สนับสนุนอุปกรณ์การก่อสร้างและการช่วยเหลือในทุกด้านเพื่อให้มีที่พักอาศัยและคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น
ขอบคุณทุกคนที่มาช่วยเหลือ ให้ ขอให้เจริญรุ่งเรือง ในหน้าที่การงานต่อไปเด้อจ้ะขอบคุณหลายๆสำหรับ การช่วยเหลือในครั้งนี้
หน่วยงาน ต่างๆ
หน่วยงานต่างๆทุกคนที่มาช่วยเหลือฉันเด้อค่ะสาธุ
ครับ
จังหวัดอุดรธานีสามารถยื่นเรื่องและติดตามสถานะร้องเรียนร้องทุกข์ได้ตลอด 24 ชั่วโมง